โอ้ยละนอละนอมาแล้วมื้อนี้ละมื้อนี้คนดวงเฮงละสิมาบอกแนวทางหวยฮานอยจังใดก็จะกดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้กันนำแน่เด้อ กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออกนะครับมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุน การพนันทุกชนิดเด้อครับเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อขอให้ถึกหวยขอให้ถึกหวยถึกถึกถึกหวย สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนฮานอยนะครับ ปกตินะครับมา2วันแล้วนะครับวันนี้ก็มาตรงๆอีกเหมือนเดิมนะครับ04นะครับแล้วก็ เน้นให้ถูกตัวด้วยแล้วนะครับเนาะ นะครับฟุกมา2วันแล้วครับฟุกเน้นมาถูกตัวแล้วปกตินี่เน้นไม่ค่อยมาถูกตัวเลยนะครับเนาะฮานอยปกติก็นั่นแหละครับท่านไหนที่เป็นแฟนฮานอยปกตินะครับก็ เล่นแต่ฮานอยปกตินะครับก็โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็วันนี้นั่นแหละครับมานอกสถานที่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับต้อง ตื่นเช้าเนาะ ก็เลยมา อยู่ที่นี่เลยครับใกล้ๆที่ ก็มาอยู่ที่นครนายกนั่นแหละครับก็ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็พูดคุยนะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวลองจับ8คู่ดูนะครับเดี๋ยวลองจับ8คู่ดูนะครับแต่ผมจับไว้นะครับ8คู่แล้วก็ตัวกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตัวกันออกนะครับลองดูครับลองดูนะครับเผื่อวันนี้นะครับ อาจจะถ้า ยังมาใน8คู่นะครับก็หรือถ้าไม่มาเลยนะครับก็อาจจะเอาตัวกันออกนะครับก็ถ้ามาในตัวกันนะครับก็อาจจะนำตัวกันมาใหม่ก็ได้นะครับฟังแล้วอาจจะดูงงนะครับเอาเป็นว่านะครับ ถ้าวันที่20เนี่ย นะครับถ้ามาใน8คู่นะครับก็โอเคครับวันต่อไปไม่ต้องเอาตัวกันนะครับเอาแค่8คู่นะครับ ก็ถ้าในวันที่20นี่ มาในตัวกันนะครับจะรู้ได้ไงว่าตัวกันเดี๋ยวผมนะครับอัปเดตนะครับ ให้ที่เพจนะครับคนดวงเฮงนะครับนั่นนะครับก็ไปติดตามเพจคนดวงเฮงได้นะครับเดี๋ยวเดือนตุลานะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมสนุกสนุกให้ทำกันนะครับเพราะว่าเป็น เดือนเกิดของผมนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่ถึงวันนะครับ <laughs> สิ้นเดือนตุลานู่นนะครับ ที่เท่าไหร่32นะวอลแมน30ตัวมี30มื้อ <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับฮานอยพิเศษนี่เมื่อวานนะครับเข้าไปในเด่น ตัวเด่นเฉยๆนะครับเนาะ เพราะว่ามันมาในชุดปกตินะครับ6446ไม่ได้จับ4ไปเลยนะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเข้าแค่ตัวเด่นไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ หลุดแล้วครับยิ่งหลุดอย่างเงี้ยนะครับยิ่งตามเลยครับชุด VIP นะครับเพราะว่า VIP จะมาบ่อยกว่าทุกๆสูตรนะครับอันนี้ก็ไม่การันตีนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับบางช่วงสูตรก็เข้าก็เข้านะครับเนาะนะครับพิเศษวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับก็คือเด่น 4นะครับแล้วก็เด่น5ถามว่าเน้นตัวไหนนะครับจะได้นำไปรูดนะครับลองเน้นดูเนาะเผื่อจะฟุกมานะครับ เน้นนะครับเน้นก็จะเป็นนะครับก็คือ5นะครับเน้น5นะครับ เน้น5นะครับนะครับก็ จับไป รูดได้นะครับใครมีทุนเยอะนะครับเนาะ นะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับ ก็อาจจะเอานะครับ ตามคู่ที่ผมจับให้นะครับก็จะเป็นนะครับ4 5 4 7 4 8แล้วก็4 9นะครับ5 6 5 7 5 8แล้วก็59นะครับ ก็จะเป็น8คู่นั่นนะครับลองดูครับวันนี้นะครับลองดู8คู่นะครับไม่ได้จับตัวกันไม่ได้มีตัวกันอะไรแต่อย่างใดนะครับลองดูครับเผื่อวันนี้นะครับจะได้ไม่ต้องเอาตัวกันเนาะถ้าเยอะไปนะครับ แต่ที่จริงนะครับผมทำ8คู่นะครับแล้วก็ตัวกัน2คู่นี้มานานแล้วนะครับเนาะถ้าใครไม่เอาตัวกันก็ไม่เป็นไรแต่นี่ลองดูครับเอาแค่8คู่นะครับสำหรับหลักร้อยก็จะเป็น7นะครับ หลักร้อยเป็น7นะครับ ก็จะมี7 4 5 7 5 6แล้วก็7 5 8นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปทุกๆคลิปนะครับว่าพยายามนะครับดูตั้งแต่ต้นนะครับจนจบคลิปให้ได้นะครับเพราะว่านะครับ ก็ไม่รู้เนาะนะครับว่าวันไหนนะครับผมจะเอาฮานอยไหนขึ้นก่อนนะครับก็นั่นนะครับลองใจนะครับ ดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็รู้นะครับว่ากดเลื่อนกดข้ามเนี่ย นะครับ เบิ่งกันแน่ครับเนาะ ลงก็ลงให้ก่อนลงก็ลงนานก่อนจะออกนะครับเขาก่อนที่เขายังจะเปิดอีกนะครับเนาะ นะครับลงวัน กลางคืนเนี่ยช่วงกลางคืนนั่นแหละครับนะ ก็ ลงก่อนหลายชั่วโมงอยู่ยังไงก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับโดยที่ไม่เลื่อนไปเลยก็ขอให้โชคดี3หน่อยเลยเด้อมื้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น VIP ปกติ VIP หรือปกติ เล่นนี่ลีมาดิ VIP นะครับวันนี้ VIP ที่ออกรอบ 19 นาฬิกานะครับ15 นาทีนะครับก็จะมีเด่น4นะครับแล้วก็เด่น3เน้นนะครับรูดนะครับ เอาตัวไหนนะครับ ก็จะเป็น3นะครับ เน้น3รูด3นะครับก็รูดไปได้เลยนะครับใครทุนเยอะนะครับสำหรับใครทุนน้อยนะครับจับคู่ก็จะเป็น47 42 46แล้วก็43นะครับ37 32 36แล้วก็38นะครับ8คู่พอนะครับต้องการ8คู่จัดให้ครับ8คู่นะครับที่ให้เน้นนะครับ หลักร้อยก็จะเป็น7นะครับ เอา3ชุดเนาะนะจำไว้ครับเผื่ออาจจะ3ตัวนะครับในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็จะเป็น7 4 2 7 4 3 7 3 6นะครับ จบไปนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับยิ่งเห็นไลค์เยอะนะครับเห็นไลค์ 2,000 3,000 แล้ววันนี้นะครับก็ยิ่งมีกำลังใจในการไปคิดสูตรหาสูตรดีๆนะครับช่วงนี้ก็เดินสายนะครับทำบุญนะครับเสริมดวงเนาะนะวันนี้ก็ได้นำนะครับขนมก็วางตรงนู้นแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาเอาเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับก็จะเป็นแซนด์วิชนะครับเนาะสำหรับนะครับแจกสำหรับผู้ที่มานะครับร่วมบุญนะครับในวันที่ 20 นะครับที่วัดมณีวงศ์นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นชุดนะครับปกตินะครับที่ออกรอบ 18:15 น.นะครับแนวทางในวันที่ 20 นะครับเมื่อวานก็ฟุกอีกแล้วครับเข้ามาตรงๆนะครับ04นั่นเลยครับสำหรับแฟนฮานอยปกติก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ ถามมาร่วมสนับสนุนช่องนะครับทำบุญนะครับบัญชีก็จะเป็นข้างล่างเลยนะครับนะครับแล้วแต่สะดวกเด้อนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเด่น4นะครับ แล้วก็เด่น5นะครับ เด่น4เด่น5นะครับรูดตัวไหน ลองดูอีกกันนะมือนี้ฮะเทียมฟุกไว้ดี วันนี้นี่ครับก็จะเป็นเด่น4นะครับ เด่น4รูด4เลยนะครับใครสายรูดนะครับจับไปรูดกันได้นะครับอันนี้วันนี้ผมก็ไม่ได้การันตีนะครับนอกว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ จับคู่ใครทุนน้อยก็จะเป็น46 43 41 42 56 54 51แล้วก็52นะครับ8คู่เท่านั้นเอาไป8คู่พอนะครับคนจะถูกซื้อยังไงก็ถูกนะครับเนาะไม่ต้องไปจับเยอะนะครับ หลักร้อยก็จะเป็น6นะครับ จะมีอยู่3ชุดนะครับก็จะเป็น6 4 3 6 4 2 6 5 6แล้วก็ชอบอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ6 5 2นะครับ นี่นะครับไม่รู้จะถูกใจกันหรือเปล่านะครับถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจกดไลค์อย่างนี้ครับกดทีเดียวพอครับอย่าไปกดซ้ำนะครับ นะครับกดครั้งหนึ่งพอใครกด2ครั้งไม่ได้ครับต้องกด3ครั้งนะครับใครกด4ครั้งไม่ได้ครับต้องกด5ครั้งนะครับกดให้มันเป็นเลขคี่นะครับ นะครับ อะไรนี่นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับแนวทางนะครับฮานอยในวันที่ 20 นะครับในวันอาทิตย์ที่ 20 ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมช่วงนี้หน้าฝนนะครับขับรถนะครับก็ระวังด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับฝนตกมาตลอดทางเลยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้นะครับถ้ามีสิ่งไหนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากนะครับพูดจาอะไรนะครับไม่ดีไปนะครับหรือท่านไหนที่ครับที่ไม่ชอบที่ผมพูดเยอะคุยเยอะนะครับต้องขอโทษขออภัยจริงนะครับที่ทำให้รำคาญนะครับเนาะ นะครับชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะครับถ้าไม่ชอบก็อย่ามาหัวซาผมนะครับ นะครับผ่านได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผลที่เราทำบุญร่วมกันแล้วนะครับเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้โชคดีเฮงๆรับทรัพย์กันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ